โอ๊ยตายแล้ว นี่อุบากอง โรคจิต ทุเรศ นี่ทำอะไรนี่อุบากองฉันไม่กลัวตายได้ยังไง
ถ้ากระหม่อมฉันกลัวตายคงไม่กล้าลงมาหรอกพี่ค่ะ อีนี่บ๊อบแล้ว นี่แต่งตัวเหมือนแขก
อย่ามายุ่ง
พระเอกใหญ่บิ๊กแต่มันเจ้าชู้ต้องดาวร้ายน่ารักอย่างน้องเบลนี่รักจริง
ตัวโกงไม่ใช่สเปคนะ
ละจ้า ช่วยอะไรหน่อยดิ
ช่วยอะไร
ช่วยได้ไหม
จะให้ช่วยอะไรเรา
อยากจะฝากอะไรไว้สักอย่าง
ฝากอะไร
ฝากน้องชายรถเบนซ์ไว้ในท้องสักคน
เฮ้ยทุเรศอยากเป็นหมาหรือไงฮะ
แน่นอน
เฮ้ยนี่จะทำอะไรเนี่ย ดูสภาพสิเนี่ย ทำเหมือนตัวตะกายตึก
เหรอ
นี่อย่ามายุ่งกับฉันนะ
สงสัยพี่มันพี่สงสัย
ตัวงง ช่วยด้วย
บ้านน้องอยู่ไกลถึงหมวกเหล็ก
อยู่อยุธยา
มองยังไงก็ไม่ใหญ่ถึงใจอุ้ยมองลงไปก็ไม่ใช่เล็กๆมองพระธาตุมันขาดขนมเค้ก
มองอะไร น่าเกลียด
สงสัยตอนเด็กๆชอบกินนมจากเต้า
ตัวงง
องค์หญิง
มาอยู่นี่นะ
เดี๋ยวพาไปลดหุ่น
ไม่ต้อง
ไปฟิตเนสกัน
ผัวชอบแบบนี้
เหรอ
อย่ามายุ่ง
สงสัยน้องทำไมตาว่างเปรียบปานเหมือนน้ำผึ้งเดือน
บอกว่าอย่ามายุ่ง
มองที่ไรเอาใจทุกว่าครับให้มันดีเหมือนมีไฟฟ้า
อย่ามายุ่งนะ เธอ
ตอนเด็กๆคงชอบกินกล้วยน้ำว้า
ช่วยด้วย
ส่วนตัวพี่ยาชอบกินนมจากเต้า
น่าเกลียด
ยอมไหม
ฉันไม่เอา
ไม่ยอมป้อนน้องหญิง
โอ๊ยหยุดนะ
ทำไม
กูจะหนีเลย
เลตยา
ช่วยด้วย
พี่
ช่วยด้วย
พ่อได้ยินเสียงแล้วครับ
เสียงของเลตยานี่
เอา
ผู้หญิง
ช่วยด้วย
หยุดเรื่องค่ะ
ช่วยด้วย
สำหรับพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านครับคืนวันพรุ่งนี้
โอ
สอนรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่วัดจันทร์
เฮ้
หัวคอ
นครหลวงอยุธยาหนึ่งคืนครับ
ช่วยด้วย
เลตยา
อย่าตาม
เฮ้ย
องค์หญิง
ดึด ดึด
ไอ้กอง
ดูภาพสโล
เลตยา
ดูว่า
องค์หญิง
พี่กับน้อง
หลบไปก่อน
ใครจะจัดกว่ากันครับ
หลบไป
มาอยู่กับพี่ อย่าไปอยู่เลยกับผัวจังไร
หัวอะไร
หน้าซีดเลย
เฮ้ย
หัวอะไร
ผัวอะไรทำไมดีอย่างนี้พวกคุณ
ถ้าไม่ดีเมียจะตามกูแล้ว
ดี
กูนี่ดีที่สุดแล้ว
อย่างน้อยก็ไม่ได้ตามแค่คนเดียวในชอบ
พูดถึงชีวิตมึงเหรอ
ไปปากดีฟันแม่งเลยเดี๋ยวยาว
เอาเฮ้
มา ตะโกนส้นตีนซะด้วยนะ มา
เฮ้ยากไว้ก่อนในช่อ กูจะฟ้องเมียมึงว่ามึงไปหาอีปุ๊กอีตุ๊ก
โอ้ย หาย อีอะไรนะ
อีตุ๊ก รู้ฟังกันใครคัรับ
ขย นสร้างชื่อ
พี่เกครอบครัวครับ โอ๊ย
นี่ไง
นี่ไง
โบราณเขาว่าไง
ใช้งานมาก
กระดูกไขข้อข้างหลังไม่ดีแล้วเอวไม่ดีแล้ว
กูขับรถเยอะ
ขับรถไปไหนอ่ะ
ครับ
มึงขับรถทั้งคืนเลยไงบ้านไม่เข้าเลยไง
มึงก็รู้ว่าลิเกสอนรามมาขึ้นเหนือล่องใต้ก็ต้องขับทุกวัน
กูขับกูไม่เห็นเป็นเลย
อ้าวมึงจะเป็นได้ยังไงที่ไผ่กับอีนั่นอยู่หน้าบ้านมึงอ่ะ มึงไม่ได้ขับไปเบ้
หลายคนเหลือเกินนะ
กูเยอะไปหมดพวกคุณคนนี้
อีกคนที่
อย่าไปเชื่อคำคนอื่นเขา
พูดเยอะขอบคุณนะคะ
กูฝากไว้ก่อน
มึงรีบไปซะเลยนะ
โอ๊ย
ชาติชั่ว
ขอบคุณค่ะ
ไปรักษากระดูกสันหลังด้วย